นะคะก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะคะ สวยงามนะคะเป็นหลังคากันร้อนปิงปองนะคะ ความหนาโฟม10 เซนค่ะหลังคาสีน้ำตาล เห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้มีระเบียงหน้าบ้าน มีลานจอดรถนะคะ ใช้หลังคาปิงปองทั้งหลังเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเหล็กใช้ประมาณ หน้าบ้านก็เหล็กประมาณ1ท่อนนะคะ ส่วนตัวบ้านก็ใช้เหล็กนะคะแปรห่างที่4 เมตรนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะคะหลังคากันร้อนปิงปองนะคะวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่บ้านลูกค้านะคะที่อำเภอจอมพระนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ สังเกตดูนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะใช้เหล็ก ประมาณไม่เกิน5ท่อนเองนะคะเห็นไหมคะโครงหลังคา นะคะเป็นฝ้าเพดานในตัว จะมีที่จอดรถเห็นไหมคะ ที่จอดรถนี้รู้สึกว่าจะไม่มีตัวแปรเลยนะคะ เพราะว่าหลังคาปิงปองนะคะความห่างแปรนะคะสามารถห่างได้ 3-4 เมตรนะคะอย่างลานจอดรถบ้านหลังนี้นะคะเห็นไหมคะว่าใช้เหล็กแค่2ท่อนเห็นไหมคะหัวท้าย นะคะแล้วก็ ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวระเบียงนะคะเป็นมุกหน้าบ้านนะคะ มุกหน้าบ้านก็ใช้เหล็กแค่2ท่อนเห็นไหมคะ ใช้เป็นหลังคาเป็นฝ้าในตัวเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบก็ดีไซน์เรียบง่ายสวยนะคะ สวยหรูดูแพงนะคะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็ นะคะดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็แขวน ไม่ต้องแขวนฝ้าเห็นไหมคะ นะคะก็มี2ห้องนอนนะคะ1ห้องครัวนะคะ กระทัดรัดนะคะสวยงามนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็น ด้านข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็มากับฝนเลย เห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้ใช้เหล็กประมาณ1 2 3 3เส้นเห็นไหมคะ ระยะแปรห่างได้4 เมตรเห็นไหมคะ นี่เป็นบริเวณบ้านสวยงามนะคะ ค่ะใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะคะหลังคากันร้อนปิงปองค่ะ ขอบคุณค่ะ